ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนสำหรับในวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของการ อะไรดีคะ การใช้คำบันที่เป็นบอะนอบันและก็บรอหันนะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โดยคุณครู Thanyanan Luangchaiya นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาอ่านบทกลอนนะคะ การใช้บอะนอบันไปพร้อมๆกันนะคะ บันทึกระลึกไว้ บันดาลให้ใจรื่นเริง สุขสันต์ร่วมบันเทิง บรรลือเรื่องเรื่องมายา บันไดไต่ระวัง หากพลาดพลั้งอาจเจ็บขา เขียนบันต่างบรรดา อีกบัญชาควรระวัง นักเรียนสังเกตตัวสีแดงที่ครูใส่สีไว้เข้มๆนี้นะคะ เราจะเห็นว่าการใช้บอะนอบันจะมีทั้งหมดนะคะ ห้าคำนะคะ ที่เห็นบ่อยๆ ก็คือคำว่าบันทึก บันดาล บันเทิง บรรลือ แล้วก็บันได ถ้านักเรียนท่องบันทั้ง ห้าคำนี้ได้ นักเรียนก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านออกเสียงคำแรกนะคะ บันทึก อ่านว่าบันทึก นะคะ ต่อไปค่ะ บันดาล อ่านว่าบันดาล นะคะ บันดาลเช่นมีแรงบันดาลใจนะคะ บันเทิง อ่านว่าบันเทิง บรรลือ อ่านว่าบรรลือ ตัวนี้แปลว่าเลื่องลือหรือว่าโด่งดัง เสียงดังก้องบรรลือไกลนะคะ เป็นที่เลื่องลือโด่งดังไปไกล บันได อ่านว่าบันได อันนี้รู้จักนะคะว่าบันไดคืออะไร ต่อไปเรามาดูการใช้บันที่เป็นบรอหันนะคะ ในบทกลอนบทนี้นะคะ บรรจง บรรจุใส่ บรรทุกไว้ บรรดามี บรรเลง บรรลุที่ บรรทัดดี สุดบรรยาย บรรพต กำหนดแน่ บรรหารแก้ รู้ความหมาย คำบันมีมากมาย เลือกมาใช้ให้เหมาะสม นะคะ อันนี้ครูไม่ได้ทำสี สีม่วงไว้เนาะ อ่า ไม่เป็นไร บรรจง บรรจุ บรรทุก บรรดา บรรเลง บรรลุ บรรทัด บรรยาย บรรพต บรรหาร บรรมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเราฝึกอ่านกันนะ คำแรก บรรจง อ่านว่าบรรจงนะคะ คือการเขียนหนังสือด้วยตัวบรรจงนะคะ คำที่สอง บรรจุ อ่านว่าบรรจุ เช่น การบรรจุของลงไปในกล่อง ต่อไปนะคะ บรรทุก อ่านว่าบรรทุก จะเป็นรถบรรทุกหรือการบรรทุกสิ่งของ นะคะ ต่อไปค่ะ บรรเลง อ่านว่าบรรเลง เช่น การบรรเลงดนตรีต่างๆนะคะ ต่อไปลูก บรรลุ อ่านว่าบรรลุ ตัวนี้คำว่าบรรลุหมายถึงทำแล้วสำเร็จนะคะ บรรลุตามวัตถุประสงค์ต่างๆนะลูกเนาะ ต่อไปค่ะ บรรทัด อ่านว่าบรรทัด เป็นเส้นบรรทัดก็ได้นะคะ หรือจะเป็นไม้บรรทัดก็ได้ อุปกรณ์การเขียนเนาะ บรรพต อ่านว่าบรรพต บรรพตตัวนี้แปลว่าภูเขา นักเรียนจำไว้ด้วยนะคะ บรรพตแปลว่าภูเขา ต่อไปค่ะ บรรหาร อ่านว่าบรรหาร อ่า แปลว่าเฉลย หรือว่ากล่าว หรือว่าแก้ นะคะ ต่อไปเราลองมาทำแบบฝึกหัดการใช้บันที่เป็นบอะนอบัน หรือว่าบรอหันนะคะ ข้อที่หนึ่ง พ่อขับรถ ดินใช้บรรทุกตัวไหนคะ บอะนอบัน หรือบรอหัน มาดูพร้อมกัน บรรทุกใช้บรอหัน นะคะ ข้อที่สอง เพื่อนให้ยืมไม้ ไม้อะไรคะ ไม้บรรทัดใช้บรอหัน หรือบอะนอบันนะคะ ไม้บรรทัดใช้บรอหันนะคะ ข้อสาม วันนี้นักเรียนต้องฟัง บรรยายเรื่องยาสมุนไพร บรรยายใช้ตัวไหนคะ บรอหันนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ แม่กำลังบรรจุค่ะ บรรจุใช้ บรอหันนะคะ ข้อที่ห้า ยายลง ลงอะไรคะ บันไดใช้ บอะนอบัน ลงบันไดอย่างระมัดระวังนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนเปิดหนังสือทักษะภาษา นะคะ แล้วทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันในหน้า หกสิบเจ็ด นะคะลูก ซึ่งคำสั่งคือให้เติมคำที่มีบรอหันนะคะ ลงในช่องว่างให้ตรงกับความหมายที่กำหนดให้ ข้อหนึ่ง บันหนึ่งหมายถึงภูเขา เมื่อกี้คุณครูบอกให้เราจำเนาะ อะไรที่แปลว่าภูเขาคือ ภูเขาคืออะไรคะ บรรพตนะคะ นักเรียนเขียนลงไปเลยนะคะ บรอหันพอตอพตบรรพตนะคะ สอง บันสองหมายถึงทำเพลงด้วยเครื่องดุริยางค์ให้เป็นที่เจริญใจ บันอะไรคะที่เป็นเกี่ยวกับดนตรี เครื่องดุริยางค์เกิดความบันอะไรคะ บรรเลงนะคะ เป็นเรื่องของการบรรเลงนะคะ ต่อไปข้อที่สาม บันสามนะคะ หมายถึงชี้แจงหรืออธิบายเรื่องให้ฟัง การชี้แจงหรืออธิบายเรื่องให้ฟัง เรียกว่า อันนี้อะไรคะ คุณครูกำลังบรรยายนะคะ บรรยาย ต่อไปบันสี่หมายถึงประจบจดกันใกล้ชิดติดต่อกัน อะไรที่มาชิดกันติดต่อกันประจบกัน เขาเรียกว่าบัน บันอะไรคะ บรรจบนะลูก บรรจบ ต่อไปข้อที่ห้า บันห้าหมายถึง ถึงหรือสำเร็จที่เราทำงานด้วยความสำเร็จแสดงว่าเราบรร บรรอะไรคะ บรรลุนะ บรรลุ ต่อไปบันหกหมายถึงทั้งหลายทั้งปวงทั้งมวลทั้งหมดเลย หมายถึงบัน มีหลากหลาย มีทั้งหมดเขาเรียกว่าบัน บรรดา บรรดาลูกศิษย์ บรรดาเด็กๆอย่างนี้นะคะ แปลว่าทั้งหลายทั้งปวงทั้งหมด ต่อไปค่ะ บันเจ็ดหมายถึงตั้งใจทำ ทำโดยระมัดระวัง แสดงว่าเราต้องบันอะไรคะ บรรจงค่ะ บรรจง ต่อไปนะคะ บันที่แปดหมายถึงอุปกรณ์ในการเขียนอย่างหนึ่ง เขาเรียกว่าบัน บันอะไรคะ บรรทัดนะ บรรทัดค่ะ บันเก้าหมายถึงใส่ลงในขวด หีบหรือถุงนะคะ ใส่ลงไปเขาเรียกว่าบัน บันอะไรคะ บัน อ่า บรรจุนะคะ บรรจุลงไป ข้อสิบค่ะ บันสิบหมายถึงความรู้สึกหรือสิ่งที่อยู่รอบๆ เป็นความรู้สึกที่อยู่รอบๆ เรียกว่าบัน อะไรคะ บรรยากาศนะคะ ทั้งหมดสิบข้อนะคะ บันทั้งหมดสิบบัน ทีนี้นะคะ เขียนคำอ่านนะคะ จากคำที่กำหนดให้ ซึ่งจะอยู่ในแบบฝึกหัดหน้า เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ มีคำอ่านมาให้ ให้นักเรียนเขียนว่าใช้บอะนอบันหรือบรอหัน บันแรกบรรยาย บรรยายใช้ ใช้อะไรคะ บรอหันนะคะ บรรยาย ต่อไปค่ะ บันเทิง บันเทิงใช้บออะนอบันนะคะ ใช้บออะนอบัน ต่อไปค่ะ บรรทุกใช้ บอรอหันนะคะ บรรทุก บันไดใช้ บออะนอบันนะลูก บันดาลใช้ บออะนอบัน บันดาล บรรเทาค่ะ บรรเทา บรรเทาใช้ บอรอหันนะคะ บรรเทา บรรลือค่ะ บรรลือใช้ บออะนอบันนะคะ บันทึกใช้ บออะนอบันนะคะ บันทึก บรรเลงใช้ บอรอหันนะคะ บรรเลง และคำสุดท้ายบรรทัดใช้ บอรอหันนะคะ บรรทัด อ่ะ ทีนี้เรามาสังเกตนะคะ ครูบอกให้นักเรียนจำว่า บออะนอบันนะคะ จะมีทั้งหมดอยู่ห้าคำ ท่านเรียนจำได้นะคะ คำอื่นๆก็จะเป็นบอรอหันหมดเลย คำที่หนึ่ง บันเทิง สอง บันได สาม บันดาล สี่ บรรลือ และห้า บันทึกนะคะ ใช้ทั้งหมดห้าคำนี้เป็นบออะนอบันนะคะ จำไว้นะลูก ต่อไปการบ้านนะคะ ในหน้า หกสิบเก้า ให้นักเรียนแต่งประโยคนะคะ จากคำที่กำหนดให้ คำที่หนึ่ง บันดาล สอง บันได สาม บันทึก สี่ บันเทิง ห้า บรรลือ นะคะ ให้เรียนทำลงในหนังสือได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปนะคะ กลับไปทบทวนเรื่องบันที่เป็นบอะนอบันและบรอหันนะคะ แล้วเราพบกันใหม่นะคะ สำหรับในวันนี้สวัสดีค่ะ